สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มาเจอกันที่ช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องกับมีแนวทางดีๆ มาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่อีกคือเก่าจังใดเขามาแล้วนะคะเซียนส่องกับฝากทุกท่านทุกคนเนาะฝากซอยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ และกับผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำแน่นะคะ จะได้บ่พลาดแนวทางดีๆ คลิปเด็ดๆ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในแต่ละมื้อเนาะ คลิปนี้นะคะเป็นในส่วนที่ดีที่เด็ดนะคะ แนวทางเลขรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ เป็นแนวทางของเลขคู่มหารวยนะคะ ได้มาแล้วนะคะสำหรับงวดใหม่เนาะคุณพ่อคุณแม่ แถมคลิปนี้นะคะ มีเลขวิ่งของนายไหมานะคะ ได้มาแล้วนะคะ เลขวิ่งนี่ บอกบนเป็นบนบอกล่างเป็นล่างคุณพ่อคุณแม่ งวดที่ผ่านมา บอกว่าล่างวิ่งไปเลยว่าสั่นวิ่ง2ว่าสั่นล่างนะ2มาล่างอีหลีคุณพ่อคุณแม่คะว่าถึงเลขวิ่งเนี่ย ที่เจ้าของตัวเลขเพิ่นบอกว่าเป็นนายไหมาเนี่ย เขาติดต่อกันมา2งวดแล้ว ได้มา2งวดติดๆงวดก่อนหัน2มกราที่ผ่านมาหันคุณพ่อคุณแม่ถ้าจำได้เนาะบอกว่าวิ่งบน9ว่าสั่นวิ่งล่าง1บ่หรือยังนี่ล่ะเขาทั้งบนทั้งล่างบาทที่นี่นะคะงวดนี้ได้มาแล้วนะคะ จับตามองดีๆเลขวิ่งเนาะถ้าคุณพ่อคุณแม่บ่มักตัวที่เพิ่นจับคู่ให้ก็อย่าลืมเอาเลขวิ่งเม็ดเดียวนี่ไปพิจารณาไปหาตัวดีๆเด็ดๆจับใส่นะคะ โชว์หลักฐานเก่าก่อนเดี๋ยวสิหาว่าเซียนส่องขี้โม้มันแม่นอยู่บ่งวดเมื่อกี้เพิ่นให้มาสั่นอีหลีบอกว่าสั่นความหมายนะบางคนกะบ่เห็นเนาะบ่เห็นคลิป งวดเมื่อกี้นะคะกะจะโชว์จะเอาให้เบิ่งแล้วกันนะคะ ไหนล่ะคู่มหารวยนี่ เปิดไว้แล้วดิวังหันนี่ก็ลืมข้าวสันดอกโอ้ยเซียนส่องก็ได้นี่คุณพ่อคุณแม่ นี่อันนี้คืองวดก่อนนะคะงวดล่าสุดนะคะ17มกรานะคะเลขวิ่งนี้นะคะทั้งบนทั้งล่างเนี่ยเจ้าของแนวทางเจ้าของตัวเลขเพิ่นบอกว่าเป็นเลขวิ่งมีที่มาเป็นเลขวิ่งนายไหมานะคะแล้วเพิ่นก็เอามาจับให้เนาะเป็น4คู่4หางนะคะบน4คู่ล่าง4คู่นะคะงวดเมื่อกี้ เลขวิ่งบอกว่าล่างวิ่ง2ว่าสั่นเลขออก2 3หันเดะ นี่ละน่าจับตามองตรงนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะคุณพ่อคุณแม่นี่ถ้าเกิดว่าเห็นโตเลขแล้วส่งเป็นตะคือส่งเป็นตะจับคู่มากับโตใด อย่าลืมนะคะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องนำแน่สันดีพ่อสิได้ มีหมู่มีพวก เห็นพ้องต้องกันเห็นพ้องต้องกันเซียนส่องก็สิได้เบิ่งไปอ่านคอมเมนต์แล้วโอ้คุณพ่อคุณแม่ก็มักตัวนี้สิถ้ามักนำสิได้ไปหยิบไปจับหาเฮาโชคเฮาหมานไปนำกันสะดอกคุณพ่อคุณแม่ บอกให้บอกให้คือดิเอ้าเดี๋ยวเขียนตัวเลขแนวทางก่อนละกันนะคะสำหรับงวดนี้กะ มีเลขวิ่งนะคะบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะคะแล้วเพิ่นกะจับคู่มาให้ บน4หางล่าง4หางคือกันนะคะลองเอาไปพิจารณาดูเนาะ ห่วย มันมีโตเป็นตะคืออีหลีที่คุณบอกคุณแม่บังเอิญมากๆนี่ ถือใจเซียนส่องเราบาดที่นี่เลขบนนี่ละ มันไม่สิแตกทั้งบนทั้งล่างบอกงวดนี่นะ มานี่แม่แตกแน่แม่ พ่อได้เฮลั่นอีกรอบนึงในแม่งวดนี่ ปังๆมันๆน้ำกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ เลข คู่มหารวยเนาะงวดเมื่อกี้ตั้งชื่อว่ายังคู่มหารวยถูกแล้วนะคะ คู่มหารวย ประจำงวดวันที่1 ก.พ. 68ค่ะ เบิ่งชุดบนก่อนนะคะ สำหรับบนในงวดนี้นะคะเพิ่นบอกว่า เด่นวิ่งรูดนะคะฟันเม็ดเดียว ฟันไปที่เลข0ว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่ บนเด่นวิ่งไปที่0เม็ดเดียวนะคะ อยู่ไสล่ะเขียนว่าจังใดสันติอ๋อโอเค จับคู่มา4คู่4หางนะคะถ้า0สิมากับ02ว่าสั่น09 03แล้วก็07ค่ะ02 09 03 07คืออยู่0นี่ล่ะเซียนส่องมักค่ะ ส่วนชุดล่างค่ะ ฟันเด่นวิ่งไปที่6ค่ะคุณพ่อคุณแม่ งวดนี้ล่างเด่นไปที่6นะคะ จับคู่มามี62 69ค่ะ63แล้วก็67ค่ะ62 69 63 67 4คู่4หางนะคะ งวดนี้นะคะเจ้าของแนวทางเจ้าของตัวเลขเพิ่นฝากมาบอกว่ามั่นใจแห้งนะคะคิดว่ามีแตกนะคะไม่แตกบนก็แตกล่างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเซียนส่องเบิงตัวเลขแล้วเป็นตะแตกทั้งสองตัวอยู่ทั้งบนทั้งล่างเห็นละคุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะอันนี้ ที่เซียนส่องว่ารู้สึกกันนะก็คือมีตัวที่หนูชอบอยู่ในใจนะคะหนูก็เลยรู้สึกว่ามันงามนะเลขงวดนี้ของเพิ่นหั่นน่ะเนาะ ให้มา4คู่4หางนะคะแต่ว่ายังไม่มีเน้นให้นะคะเดี๋ยวยังไงนะคะก่อน โค้งสุดท้ายเดี๋ยวเซียนส่องจะตามให้อีกรอบนะคะว่าเพิ่นจะมีเน้นพิเศษบ่มีตัวเน้นหนักบ่ว่าสิเป็นในส่วนบนหรือส่วนล่างนะคะเดี๋ยวจะถามเพิ่นให้ถ้าเพิ่นมีแล้วก็บางเทื่อนะคะบางงวดเพิ่นจะมีเลขนายฝากมาคุณพ่อคุณแม่สำหรับแนวทางคู่มหารวยเนี่ย บางงวดก็จะได้เลขฝากมานะคะ1คู่1 3โตเม็ดเดียวนะคะมาบางงวดก็ได้บางงวดก็บ่ได้เดี๋ยวจะตามให้ว่างวดนี้จะมีบอจะได้บอถ้ามีถ้าได้เซียนส่องจะฝ่าวเอามานำเสนอคุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันเนาะเลขนายให้มานี่ก็บ่ธรรมดาคือกันนะคะ โอเคนะคะนี่ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ คู่มหารวยนะคะประจำงวดวันที่1กุมภาพันธ์2568ค่ะ บนนะคะเลขวิ่งนะคะนายไหมาวิ่ง0นะคะเจ้าของตัวเลขเพิ่นก็เลยมาจับให้นะคะกับสูตรของเจ้าของยังประมาณนี้ละนะคะจับออกมาได้4คู่4หางก็คือ02 09 03 07ค่ะ ส่วนเลขล่างนะคะนายไหวิ่งไปที่6นะคะ จับคู่ออกมามี62 69 63แล้วกับ67ค่ะ ลองเอาไปพิจารณาดูค่ะคุณพ่อคุณแม่ ถ้าชื่นชอบตัวใดก็ลองไปเสี่ยงฟันเบิ้งนะคะหรือว่าถ้าเกิดชอบอยู่ในใจตรงกันกะไปหยิบไปจับลอตเตอรี่เบิ้งนะคะเพื่อโชคเพื่อหมานเนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อจ้ะ วันนี้นะคะวันนี้เป็นวันพุธเนาะมีเลขลาวนะคะเลขลาวเส้นซองลงให้แล้วแต่ว่าเห็น ปูซุมเงียเพิ่งส่งมานะคะเดี๋ยวอาจจะได้นำเสนอเป็นคลิปแยกเนาะคลิปถัดไปอาจจะเป็นแนวทางเลขเล่าของปูซุมเงียบนะคะถ้าบ่นำเสนอกะจังใดอยู่นะคะว่า คิดว่าส่งคืองวดนี้นะคะอาจของปูอาจจะเลขเขาจังเสียเส้นซองได้ตัวเลขมาแล้วก็บ่นำเสนอกะไม่ใช่แล้วนะคะเพราะว่างานเฮาคือการหาแนวทางการนำเสนอนะคะปูเพิ่นให้แนวทางมาแล้วเส้นซองก็ต้องเอามาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่ให้ได้เบิ่งกันเนาะจังใดก็ฝากติดตามไว้นำแน่นะคะและก็หลังจากลงคลิปของปูซุมเงียบในส่วนเลขเล่าเมื่อนี้แล้วนะคะคลิปถัดไปก็จะเป็นเลขล็อกล่างอย่างเดียวนะคะผู้ใหญ่ใจดีค่ะให้มาแล้วในงวดวันที่1กุมภาพันธ์นี้เนาะฝากติดตามไว้นำแน่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก่อนสิปิดคลิปยังบ่ได้ลืมเห็นบ่ถ้าหนูบ่ขายของก่อนนี่หนูสิลืมทันทีสิ ขอลาไปก่อนโหลดได้นี่เส้นซองกระไดโอ้ยทำหน้าที่บกพร่องนะคะครีมค่ะนะคะตอนนี้เหลืออยู่50กระปุกค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะใครสนใจนะคะใครอยากตุนของฝากติดต่อมานะคะหลังจากเบิร์ด50กระปุกนี้แล้วนะคะอาจจะขาดสต็อกไป ครึ่งเดือนถึง 1 เดือนเลยนะคะ ถ้าใครที่ครีมอาจจะเหลือแค่ 1 กระปุกหรือกระปุกครึ่งอะไรเงี้ย อยากให้เอาไปตุนไว้นะคะ เพื่อจะได้ใส่แบบต่อเนื่องเนาะ แล้วครีมตัวนี้นะคะ ซอยเรื่องอิหยัง ฝ้ากระจุดด่างดำเป็นสิวผิวหมองคล้ำหน้าเหี่ยวหน้าแห้งหน้าบ่มีความชุ่มชื้น ซอยได้เบิดเลยนะคะ ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดีนะคะ อายุเยอะใช้แล้วก็ยังเห็นผลเนาะ เพราะว่าลูกค้าหนูกะมีแต่รุ่นราวคราวเดียวกันประมาณเนี้ย บ่แม่น <laughs> คราวเดียวกับหนูดิ หมายถึงเฉลี่ยแล้ว 30 ถึง 80 ปีนะคะ ลูกค้าหนูจะอยู่ประมาณนั้นนะคะ 70 80 ก็ยังใส่ได้เนาะ ใครสนใจก็ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ 0940292674 ค่ะ เป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ด้วย ผู้ใดมีไลน์นะคะ ถ้าแอดมาแล้ว ชื่อไลน์สิขึ้นว่าบุญนำโชค 3 นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชทไว้ด้วย ทิ้งข้อความไว้ด้วยนะคะ ถ้าไม่ทิ้งข้อความเซียนส่องไม่สามารถตอบกลับได้นะคะ ทิ้งข้อความไว้ว่าสนใจครีมเนาะ เดี๋ยวหนูจะเข้าไปตอบไปส่งรายละเอียดให้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปถัดไปนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ